ผมอธิบายถึงไหนแล้วครับ ตัวบั้งเนาะ ตัวที่ 3 เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวที่ 3 คือห้องเครื่อง ตัวสร้างแรงดันนะครับ ตัวที่ทำให้ทุกส่วนนี่แหละเหาะขึ้นไปนะครับ ตัวสร้างแรงดันคือตัวนี้ ส่วนภายในผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมยังไม่พูดถึงนะ ผ่านไปก่อน ทีนี้งานประกอบ งานประกอบเสร็จนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่คืองานประกอบเสร็จนะครับ
ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลย
เนี่ย นี่คือลวด นี่คือลวด ส่วนระยะห่างอยู่ที่งานจริง อยู่ที่ความชอบของเรา บางคนชอบถี่ บางคนชอบห่าง แล้วแต่เหตุและผลที่เราไปวิเคราะห์มาแล้วนำมาใช้จริงนะครับ ตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงกันได้ ไม่มีอะไรยึดติดหรือยึดมั่นนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะใช้เป็นฟางริบบิ้นหรือเชือกปอฟางทั่วไปก็ได้ ที่เป็น ไม่รู้ว่าทางนู้นเขาเรียกว่าอะไร
ปอฟาง
ทางนู้นเรียกอะไรครับ
เชือกฟาง
จ้า เชือกฟาง ใช่ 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 ประมาณนั้น ที่เป็นสีแดง ชมพู น้ำเงิน ประมาณนี้ นี่นะครับ ขอคำถามครับ มีคำถามอะไรไหม นี่คือองค์ประกอบทั้งหมด ก่อนจะไล่รายละเอียด รายละเอียดลึกไปกว่านี้
เดี๋ยวท่ออะไร ท่อ อันนี้เป็นท่อนิ้วเนาะ
ใช้ได้หมดครับ
ใช้ได้หมด
คือท่อ
สอง สาม
ท่อสองเหมือนกัน
1 6 6 1 2 3 6 ขุน 1 นิ้ว 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง ทฤษฎีเดียวกันในงานประกอบใช่
อย่างนี้เหมือนกัน
ทฤษฎีเดียวกัน
เดียวกันเลย
แต่มันจะมีรายละเอียดการว่าหางยาว 1 นิ้วยาวเท่านั้นเท่านี้ อีกทีหนึ่ง มีคำถามครับ ขอคำถามมีเพิ่มไหม
ไม่มีครับ
โอเค จะข้ามเลย
ทำไมหางต้องผูกตรงกลางไม่ผูกหัว
ตัวนี้มีส่วนทางขึ้นและทางลงหนึ่งเลย โอ้ เป็นคำถามที่ดีมาก ขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าหางมาอยู่ตรงเนี้ย มันจะต้านลมอย่างเห็นได้ชัดเลย หัวมันจะเพิ่ม
แรงดัน
เพิ่มแรงต้านมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าขยับมาล่าง แรงต้านจะน้อยลง มันเป็นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับ การทฤษฎีแหวกอากาศด้วย ถ้าเกิดว่าเราหัวแหลมอย่างนี้เนาะ ยกตัวอย่างเนาะ มันก็จะหมุน เขาเรียกว่าแหวกอากาศได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าขยับหางขึ้นมาเนี่ย แหวกอากาศไม่ได้ดี แถมไปทำให้การลงเนี่ยหนักขึ้นด้วย คือเพิ่มน้ำหนักให้กับหางและก็หนวดกุ้ง ประมาณนี้ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทำไมเนาะ เราใช้อย่างนี้ก็ได้ จริงไหม ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้ เมื่อเวลาลมมันเข้าปุ๊บ มันจะอย่างนี้ มันจะอย่างนี้ พอเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าอย่างนี้มันจะกระเด็นอย่างนี้ มันเป็นทฤษฎี
มันจะเป็น
นะครับ
แอโรไดนามิก
ประมาณนั้นเลยนะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามคือภาพนี้จะลบแล้ว
ไปต่อครับ
โอเค นั่นไง เห็นไหม
ผมบอกว่า
มีแอลกอฮอล์ไหม อาจารย์มีแอลกอฮอล์ไหมอาจารย์
เหล้าขาว
ได้ ได้ ได้
ต้องเอาเหล้าขาว นี่น้ำมันมี เบนซินมี
เอามา มา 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 มา
ขาว เบนซินก็ได้
มันจำเป็นแล้วเนี่ยตอนนี้ มันไม่ไปไหนมาไหนเลย
ผ้าขี้ริ้วก็ได้
เอาผ้า
ผ้าขี้ริ้ว
เออ นี่
นี่ อันนี้นะ
อ๋อ
เอาทางบ่ดำเลยสิ
ครับ โอ้ย เอาทางไม่ดำมาแต่มันก็ดำทั้งผ้านะ
อันนี้นะ
เดี๋ยวผมใช้ทิชชู่แล้วกันพี่ ผมว่าน่าจะสะอาดสุดแล้ว ผมกลัวมันจะไปกันใหญ่
เอา แล้วแต่
สวัสดีครับ
ออกบ่ล่ะ เออ ออกอยู่
เผลอๆ กระดานผมไปด้วย ตัวหางเนี่ย ผมจะไว้ทีหลังนะครับ หนวดกุ้งเอาไว้ทีหลัง เพราะทุกคนจะได้ลองจับด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาไล่ที่ลำตัวก่อนเลย ส่วนประกอบของลำตัวนะครับ ผมแยกออกมา ส่วนประกอบของลำตัวส่วนที่หนึ่งนะครับ นี่คือฝาปิดหัว ฝาปิดหัวเนี่ยทำมาจากอะไรวะ แป๊บก็ได้ เป็นไวท์บอร์ดก็ได้นะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ถ้าท่อสองใช้ไวท์บอร์ดไม่ได้ มันจะอ่อนหรือบางเกินไป ทำให้ระบบเผาภายในนี่ผิดปกติ มีตัวอย่างไหมท่าน กระติกอย่างนั้นให้ตัดเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีตัวที่ไอ้นั่นยัง
เดี๋ยวตัวนู้น นู่น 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 ต้องให้ทาง ทางที่เดียว ตัวไหนที่ตัวอย่าง
อ๋อ โอ้ สัมผัสได้เลยครับ ตัวนี้ใช้กับท่อสองหรือท่อสาม อาจารย์องค์
ท่อสาม ท่อสาม ท่อสอง ท่อสอง ท่อสาม
เป็นแกลลอนก็ได้ครับ พวกแกลลอนนะครับ
และนี่ก็อีกส่วนหนึ่งได้เหมือนกัน เราจะไปผ่า
วิธี
ผ่าครึ่งนะ และผ่านความร้อน ผ่านความร้อน แล้วก็ทาบ ทาบ ทาบ ทาบ
นั่นคือส่วนที่หนึ่งนะครับ นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ ไม้ที่เป็นเถือด บ้านผมเรียกเถือด ไม่รู้ว่าทางนั้นน่ะเรียกอะไร
ไม่รู้ดิ
เรียกเถือดด้วยกันแล้วกันนะ
เรียกเถือด
หรือเป็นจุกอัดก็ได้นะ
อันนี้มีบ่อยู่นี่
ตัวนี้สองนะครับผม
มีบ่เถือดไหมอยู่นี่
ตัวนี้ส่วนมากเขาจะใช้ที่ขายตาม Facebook ตามท้องตลาดนะครับ จะมีสองชนิดด้วยกัน
ที่จะเป็นของขนาดหน้าสาม
สัมผัสได้เลยครับ
เป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ เป็นไม้ แต่มันก็มีเหตุมีผลแต่ละชนิดเหมือนกัน
เขาจะทำเป็น
จะมีสองเถือด คือหนึ่งคือจะเถ้า ดินเถ้า
เดี๋ยวไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ
นี่คือ
สัมผัสก่อนทีนี้
คือเขาทำเป็นสำเร็จรูปเลย
ไม้ตัวเนี้ยเนี่ยมีสองชนิดที่ขายในตลาด ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นทางออนไลน์ เดี๋ยวผมจะอธิบายสองชนิดมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ไม้อันหนึ่งคือไม้อะไรนะพี่ ยูคาลิปตัสนะครับ ตัวนี้ที่เขาแข่งกันจริงๆ เขาไม่ใส่กัน คือมันเป็นไม้ที่มันสู้ไฟไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดการเผาไหม้ขึ้นมาเนี่ย การส่งแรงอัดออกไปเนี่ย มันจะค่อยๆ ขยาย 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 ขยายไปเรื่อยๆ อย่างนี้
ใช้ไม้เนื้อแข็ง
ไม้ที่ใช้และก็เหมาะนะครับ คือประดู่
ไม้ประดู่
ที่ขาย แต่ราคามันจะต่างกันมากนะ แต่ไม้ ถ้าท่อสามเนี่ย ประมาณเท่าไหร่พี่ตุ่ม ถ้าประดู่กับไม้ไอ้นั่นน่ะ 50 ป่ะ
50
50 บาทต่อชิ้น
ประดู่ที่ 50 บาท
ประดู่ 50 ถ้าตัวนั้นน่ะ 25 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ขนาดนี้
25 กับ 50 ต่างกันมากนะครับ
เป็นไม้แข็งเนี่ย
ใช่ ใช่
ประดู่ต้องเป็นเนื้อแข็ง
ข้อดีของมัน เวลามันโดนไฟ มันจะสู้ไฟ มันจะกร้าน กลายเป็นถ่านที่กร้าน ถ่านที่สู้ไฟ ถ้ามันขยายเต็มที่มันก็ขยายไม่เยอะ แล้วก็ระยะเวลามันจะน้อยกว่าที่จะ เวลาไม้นั้น พอมันโดนไฟนิดนึงมันจะบานทันทีเลย มันจะมีผลกับการ
ไม้อื่นจะบาน แต่
การปล่อยแรงอัด
ไม้ประดู่ตัวนี้มันจะไม่บาน
ครับ มันจะมีผลกับการปล่อยแรงอัด
แรงดันมันขึ้นได้สูงกว่าไม้อื่น ไม้อื่นมันจะบานออกบานออก บั้งไฟมันก็ไม่ขึ้นได้สูง มันขึ้นไม่สูง
มา ส่วนที่สาม เถือดดิน ก่อนไม้ ก่อนจะใส่ไม้ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นดินนะครับ ตามที่คนเก่าคนแก่นะครับ ที่เรียนรู้กันมาเนี่ย แต่ก่อนจะเป็นดินเหนียว มาบดเป็นผง ทำให้แห้งก่อนแล้วมาบดเป็นผง แล้วก็ใช้ไฮดรอลิกนี่แหละอัดเข้าไป แต่ปัจจุบันการแข่งขันสูงมากในภาคอีสาน คือทำยังไงก็ได้ให้เบาที่สุด และมีประสิทธิภาพดีกว่าของเดิม คือดีกว่าดินนะครับ ข้อดีไอ้ปัจจัยที่ใส่ตัวนี้เนี่ย ก็คือกันอีกชั้นหนึ่งให้มีผลกระทบกับเถือดไม้น้อยที่สุด ข้อดีของมันคือกันไม้นั่นแหละครับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร หน้าที่ของมันคือทำหน้าที่กันไม้ตรงนี้ ให้รูคงที่หรือคงเสมอที่สุดนะครับ ส่วนผสมของมัน 2 ต่อ 1
และ 3 ต่อ 1
และ 3 ต่อ 1 ใช่ไหม
3 ต่อ 1
และ 3 ต่อ 1 ตัวนี้คือปูน ตัวนี้คือเถ้า เขาเรียกว่าอะไร ที่เราหุงต้มเสร็จออกมาจากถ่านมันจะกลายเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้า ขี้เถ้า ขี้เถ้า
อ๋อ เป็นหอม
หอมขนาดหน้าสาร
ขี้เถ้า นี่ทั้งหมดเลยครับ มีสอง นี่เป็น
ดมดูครับ เป็นไม้ประดู่เลย หอม
จับดูนะ
กลิ่นไม้ประดู่นี่ดมจะรู้เลย
ดมจะรู้
ของขนาดนี้นะ เช็คดูจะเป็นแบบนี้ จะหอมเพราะเป็นไม้ประดู่ บั้งไหนโชคดีหน่อยก็โดนแก่นก็จะโชคดีหน่อย
มันจะแข็งเป็นพิเศษ
ใช่ จะแข็งเป็นพิเศษ
ตอนนี้เราไล่ถึงเถือกดินเนาะ ตัวนี้เป็นปูนที่ก่อที่ฉาบ ใช้ปูนอะไรก็ได้ ที่มันเกิดมาจากการเผาหินนะครับ เผาออกมา ถ้าเป็น 3 ขีดก็สู้กันที่ 1 ขีด เดี๋ยวไอ้ใส่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเอาเป็น คือขยายความไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ เข้า 3 ต่อ 1 นี่นะ ขี้เถ้านะครับผม ถ้าบั้งไฟเล็กใช้ตัวนี้ก็ได้ เพราะแรงอัดไม่เยอะนะครับ หรือปัจจุบันผมไม่ใส่ก็ได้ แต่มีผลไหม มีผล มีผลกับการขึ้นทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ทีนี้เป็นดินประสิว ดินประสิวแล้วนะครับ นี่คือปัจจัยหรือหัวใจของห้องเครื่องทั้งหมดนะครับ อย่างแรกเลยผมจะไล่จากหัวไปท้ายนะครับ เอาช่างไหนก่อนดี เอาของผมก่อน ของผมจะมีหัว คอ และลำตัว หัว คอ ลำตัว อีกรูปแบบหนึ่งของผมคือลำตัวไม่มีคอ ตัดคอทิ้งไปเลยนะครับ หัว นี่นะครับ หน้าที่ของมัน เอาเป็นว่ามันมีรูแล้วกันนะครับ มันมีรู จินตนาการตามผมแล้วกัน ไฟจุดปะทุไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราลองจินตนาการพร้อมกัน ไปในท่อแป๊บ จินตนาการไปในตัวนี้แหละนะครับ ไฟไหม้จากตรงนี้ แล้วมันจะค่อยๆลาม ตรงนี้มันจะไม่มีที่ออก มันจะช้ากว่า
ลามลงล่าง
มันจะค่อยๆช้ากว่า แต่ตรงนี้จะไปเลยฟูบอย่างนี้เลย
มันจะลามลงล่าง
ใช่ คือทำไมถึงจุดตรงนี้หรือสูตรอะไรทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะแจ้ง มันจะพอดี แต่ละช่างไม่เหมือนกัน ช่างชัยรองอีกรูปแบบหนึ่งช่างในช่างใหญ่เอ็นก็อีกรูปแบบหนึ่ง
คนละเหล็กกัน
ใช่ คนละคน คนละแบบชอบคนละอย่าง
เออ
แม้กระทั่งมือที่ผสมภายในก็คนละรูปแบบนะครับ ช่างโอมเหมือนกัน ก็คนหนึ่งก็รูปแบบหนึ่งนะครับ ผมก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ละคนแล้วแต่ชอบ หน้าที่ของลำตัว คือผลักดันให้เสมอที่สุด ไม่มีการกระชากไม่มีอะไร รวมไปทั้งรูจะต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับสองหน้าที่คอคือลมหายใจเฮือกสุดท้าย ต้องแรงที่สุด รองจากหัวหรือเปล่า หรือว่าหัวแรงกว่าพี่ คอแรงกว่าเนาะคอคือแรงดัน
คอแรง
ตัวนี้มันมีหน้าที่เผาคือล้างแป๊บที่ท่านเห็นอยู่นี่นะทำให้มันเบาที่สุดนะครับ นี่คือหน้าที่ของมัน ขอคำถามครับ
เข้าใจกันไหมเนาะ
<laughs> นี่มันช้อยมันเยอะเดี๋ยวผมจะไปไล่รายละเอียดอีกทีนึง
มี
ถ้าเกิด
รายละเอียดต้อง
หลายอย่าง
ว่าไล่ตรงนี้
ภาพ
หน้าที่ของหัวหน้าที่ของคอหน้าที่ของลำตัว
ไม่จบ ใช่เราไล่ทีละประเด็นแล้วค่อยเจาะลึกไปเรื่อยๆ
เออ เออเราถามเราถึงว่าคอทำหน้าที่อย่างไรบ้าง
ครับ มีคำถามไหมครับ
หัวทำหน้าที่อย่างไรบ้างอะไร
ถ้าไม่เข้าใจผมจะไม่ผ่านนะ
อืม
ขอให้เข้าใจตรงกันก่อน
ลำตัวนี่มันต้องเยอะกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็นพลังงานหลัก
เยอะกว่าครับเยอะกว่า นั่นไงคือลำตัวจากนู่นไปถึงนู่นเลยลำตัว
มันมาจากการคำนวณจุดปล่อย การคำนวณรูเหล็กว่าคอจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วลำตัวเนี่ยพอไหม้ใกล้จะหมดจะเป็นหน้าที่ของคอ คือแรงดันหรือเฮือกลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่จะดันให้สูงที่สุด หรือล่อนให้อยู่บนอากาศให้ยาวนานที่สุด พอล่อนเสร็จ ไฟจะมาถึงหัว พอถึงหัวเสร็จก็ทำหน้าที่ล้าง
เผา
ล้างเผาประมาณนั้น
แล้วลำตัวนี่มันพอเวลาไฟมันลุกนี่มันลุกจากตรงนู้นใช่ไหมหรือว่ามันลุกจากตรงนี้
ยังไงนะอีกที
ตรงจุดที่
นี่คือจุดปล่อย
อ่า
นี่คือตัวที่เราเอาไฟไปจุดในลำตัวมัน มันจะเป็นแค่จุดเดียวเท่านั้น
เหมือนชนวน
จุด
เออ
อ่านี่เราชั่วก็อ่านกันแล้วอยู่นั่นเหมือนกัน
อืม
ไม่น่ามาพอจะหัวมาประมาณนี้ว่าเราจะกินเท่าไหร่6 17 18แล้ว
18 เงี้ย
เดี๋
แต่ขนาดผ่านลำตัวเราใช่
ยวภาคปฏิบัติเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ ตัวนั้นปัด
แต่
อืม
ทิ้งเลยเอาความเข้าใจตรงหน้าที่ก่อน
คือหลักๆคือตัวนี้ เราจะจุดจากตรงนี้แล้วไฟก็จะลามมาจากนี้แล้วก็จะไล่ขึ้นบน
ประมาณนั้นเลย
จะไล่มานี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 ่มาจุดตรงนี้มาใส่ไว้ตรงนี้
ทำงาน เริ่มจุดจากตรงนี้แล้วไฟก็จะลงล่างมานี้
จุดตรงนี้ ไฟจะลงล่าง
แล้วก็จะเริ่ม
อันนี้หมดถึงค่อยมันเดินตรงนี้
เดินตรงนี้ขึ้น
อ๋อ
ถึงจะสมบูรณ์
นะขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเลย
นั่นแหละครับประมาณนี้
แล้วถ้า จุด ไปจุดตรงอื่นได้
อ่า
ได้
ได้หมดครับ
ได้
แต่การขึ้นจะคนละแบบ
การขึ้นนี่มันคนละแบบ
มันจะคำนวณการกินล่างกินบนคนละรูปแบบ
ยิ่งต่ำยิ่งอ่อน
ขอบคุณครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นส่วนของทฤษฎีผมยังไม่อธิบายนะครับเอาความเข้าใจของหน้าที่ก่อนใช่
อ่าความเข้าใจก่อนโอเคโอเค
เอาพอเข้าใจอันเรื่องนั้นเอาเป็นภาค
หน้าที่ก่อน
อ่าโอเค
ปฏิบัติ
ภาคปฏิบัติผมบอกเลย อาจารย์ใหญ่ชัยรองทั้งอาจารย์เอเน็ตทั้งอาจารย์โอมหรือผมเลยคนละรูปแบบครับ คนละแบบเลย
จะชอบแบบไหนแค่นั้นเอง
ใช่คุณจะชอบแบบไหน
แต่หลักการเดียวกัน
อ๋อหลักการเดียวกัน
ใช่
หลักการเดียวกันหมด
ขึ้นยังไงให้นานที่สุด
<laughs> ขึ้นให้นานแล้วก็
ไม่มีคำถามแล้วถ้ามีคำถามในใจถามเลยนะครับถาม
ยังไงมันจะลงช้าที่สุด
เออ
ให้รีบถามเลย
จะให้ได้เวลานั้น
เดี๋ยวผมจะลืมเอา
ได้เวลาเยอะที่สุด
หลักเดียว
ให้อยู่นานสุด
เอออยู่นาน
ใช่ให้อยู่ในบนในอากาศนี่นานที่สุดนะ
จับเวลา
ใช
เออต้องจับเวลาด้วยอ่ะ
่ อ่ะทีนี้เรามาส่วนองค์ประกอบของมือแล้วนะครับ ผมจะไล่ตัวส่วนของสูตรองค์ประกอบก่อนนะครับ เริ่มเล็กลงแล้วนะครับเริ่มเล็กลงแล้วใส่คำว่าลำตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความไปอีกนะครับ
อันนี้ลำตัวก่อนไหม
ครับ ทีนี้ข้างหน้านี่น่าจะเป็นรหัส ผมจะเริ่มจาก ที่เรียกกันที่บ้านผมเนาะ แถวนี้เขาเรียกกัน คือ เรามาทำความรู้จักฐานแปดกันก่อน ฐานแปด ฐานแปดนะครับ ฐานแปด คือ ดินประสิว4 กิโล ถ่าน 0.8 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ใช้ดินประสิวอันเดียวกันนะครับ แต่ผมแยกออกมาคือหารออกมา ถ้าคุณจะผสมแค่ 1 กิโลเนาะ ดินประสิว 1 กิโล ตัวนี้ก็จะอยู่ที่
2 ขีด
2 ไอ 0.2 ก็คือ 200 กรัมนั่นเองนะครับ
ถ้าจะผสม
ตัวนี้ 800 กรัม
นี่ถ้าผสมกิโลเดียวก็ 1.2 อันนั้นถ้าจะผสม 4 กิโลก็ 1.8
ต่อมาครับผม ต่อเลย ถ่าน 9 ถ่าน 9 ก็ยังคงที่ เพราะว่าคนแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยเขาจะใช้ 4 เป็นตัวตั้ง ถ้าเก่าไปยุคกว่านั้นก็คือใช้กระป๋องอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไร
กระป๋องนม
ใช่ไหมพี่
กระป๋องนม
เหมือนสี่กระป๋องต่อหนึ่งกระป๋องอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ในเมื่อมีกิโลกรัมขึ้นมา มันก็จะง่ายขึ้นในการผสมแล้วก็ตรงจุดขึ้นครับ ถ่าน 9 0.9 kg รหัสมันมาจากถ่านนะครับ แต่ยืนหลักยืนพื้นอยู่ที่ 4 กิโล 1 กิโลกรัมต่อ 0.225 kg เห็นไหม เนี่ย ช่างแต่ละคนลำตัวบางคนใช้ตัวนี้ อาจารย์ชัยลองข้างไคล้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ่าน 10
ถ้ามักแรงๆ ก็เล่นถ่านนี้
ถ่าน 10
ถ่าน 10 เนี่ย ถ้าแรงๆ ถ้าชอบแรงๆ
4 kg ต่อ 1 kg ครับ
1 กิโล
ตัวนี้ 1 กิโล
1 กิโล
ต่อ 0.250 kg 250 กรัม เห็นจุดที่มันเพิ่มมาไหมครับ ถ่าน 10 ถ่าน 11 มีใช่ไหมพี่
มี
มีแต่ท่านก็ไปหาเพิ่มเอา มันจะเพิ่มไปทีละ เห็นไหม คุณเห็น ใช่ใช่ คุณเห็นจุดเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้ อาจารย์โอมชอบตัวนี้
พี่อธิบายตัวถ่าน 11 ก่อน ก็คือถ่าน 11 ที่คนเข้าใจ ที่หลายคนเขาบอกเนาะ ก็คือ ขี้เกียจ 1 กิโล ถ่าน 2 ขีดจุด 5 แต่บางคนจะเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆ คือถ่าน 5 เอ้ย ขี้เกียจ 5 กิโล ถ่าน 11
เอาให้เลยดีกว่า ให้เลย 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 ไม่ต้องไปหาอะไรละ ถ่าน
มันก็คล้ายๆ ถ่าน 10
คล้ายๆ ถ่าน 10
11
เพราะว่ามันเพิ่มขี้เกียจ
ขี้เกียจ 5 กิโล
ครับผม
ผมไม่ได้หารมานะ ต้องยอมรับว่าตัวนี้ผมไม่ได้หารมา ถ่านเท่าไหร่นะ 11 ใช่ไหม
ครับ ก็คือ 1 กิโล 1 ขีด
1 กิโล 1.1 kg นะครับ
ครับผม
แต่ตัวนี้ท่านไปหารเอาเอง ผมไม่ได้หารมานะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เมื่อกี้ผมเล่าถึงไหนนะ ช่างโอมถนัดถ่าน 10 ลำตัวนะครับ อาจารย์ชัยรองถนัด 9 ครึ่ง เอ้ย ไม่ใช่
9
9 ผมเอง 9 ครึ่ง ไม่มีในสูตร พอเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจ
คืออย่างแรกคือผมจะอธิบายว่า เนี่ย กว่าจะเป็นบั้ง ไม่ว่าจะเป็นท่อ 3 ท่อ 4 เนี่ย เรามองว่ามันผิวเผินว่ามันนิดเดียวนะ แต่เมื่อผสมเยอะๆ แล้วถ่านมันจะต่างกันมากเลย เผลอๆ ท่อ 3 นี่ห่างกันเป็นกิโลเนาะพี่เนาะ
ใช่
เป็นขีดเลยแหละ เป็นขีดเลย
ถ้าผสมเยอะก็ห่างกันเยอะ
ใช่ ใช่ จะผสมเยอะยิ่งห่างเยอะ ถ้าจะบอกว่าไม่มีจุดต่างเป็นไปไม่ได้นะครับ
แค่ขีดเดียวก็ผิดได้
ขอคำถามครับผม
หรืออยากสอบถามอะไร
อันนี้
มัน
เพราะถ่าน 3 เหรอ
ยังก่อน ยังก่อนพี่
อ๋อ
คือสูตรนี่แล้ว คือสูตรหมายว่าสูตรถ่าน 6 ถ่าน 7 ก็ยืนพื้นที่ 4 กิโลใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ยืนที่ 4
เอาลำตัวที่ใช้กัน
ผสมง่ายด้วย
อ๋อ
ผสมง่ายด้วยเออ
ใช่
มันไม่เยอะ ผสมง่ายด้วย ถ้าผสมทีละ 8 กิโลนี่จะผสมยาก
ใช่
มันจะคนไม่เข้ากัน
ถ้าจะใช้น้อย แต่ก่อนมันก็เนอะพี่เนาะ จะใช้ 1 กิโล แต่ก่อนไม่มีดิจิตอลนะครับ มันคือกิโลมันจะไม่ไล่เม็ดอย่างนี้
ใช่
ปัจจุบันคือมันอำนวยความสะดวกให้นะ ทั้งในตาชั่งทั้งอะไร
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
ในส่วนของลำตัวที่เขาใช้กันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาถ่าน 3 คนที่ใช้เอาถ่าน 3 ไปทำลำตัวน้อย ผมก็เลยพูดทีหลัง ถ่าน 3 นี่มันจะแรงนะ
มันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ถ่าน 3 รหัสถ่าน 3
เป็นไฟ
เยอะนี่ยิ่งแรงนะ
ยิ่งแรงครับ อันนี้
ตัวนี้ไม่ต้องมีเกริ่นอะไรทั้งนั้น
แต่เขาไม่ค่อยใช้กัน
ขี้เจีย 1 kg
ยิ่งแรงยิ่งหมดเร็ว
ถ่าน 0.3 kg ใช่ไหมพี่จำลอง
ใช่ครับ อะไร 1 กิโล อ๋อ ครับผม
ครับ ก็แยกออกมาเลย
กิโลต่อ 3 ขีด
ท่านจะเห็นว่าถ่านนี่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ มีคำถามเพิ่มไหม อ่ะ ทีนี้ผมจะลึกเข้าไปอีกนะครับ ผมจะลึกเข้าไปอีก ผมจะอธิบายต่อนะ
ไอ้แรงไม่แรงนี่มันอยู่ที่ถ่านเนี่ย
ทุกถ่านเนี่ย ทุกถ่านจะเร็วหรือช้า เราสามารถขั้นตอนกรรมวิธีการทำแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง ผมยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ชัยรองแกบอกว่าถ่าน 10 เนี่ยมันเร็ว ถ้าผสมแบบนี้มันเร็ว มันก็มีวิธีลดความแรงของมัน มันเป็นภูมิปัญญา ต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งมันดิ้นได้ตลอด แล้วแต่ละบั้ง มันไม่มีทฤษฎีอะไรที่มันเป๊ะ เพราะมันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มาวัดชัดเจนตอนบั้งไฟขึ้น
ถ้าเรียนบั้งไฟมันเรียนไม่จบ มันต้องไปเรื่อยๆ
มันเป็นทฤษฎีที่แปรผันได้ตลอดครับ
แปรผันได้ตลอด
ทั้งความชื้นก็เกี่ยวข้อง ความแห้งก็เกี่ยวข้อง ชั้นบรรยากาศก็เกี่ยวข้อง ตอนฝนตกจุดขึ้นอีกแบบหนึ่ง ตอนฟ้าสว่างแดดจ้า จุดมีผลอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนกัน ขอคำถามครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ขั้นตอนนี้ สูตรนี่ ถ้าจดนี่ จดได้เลยครับ ตัวนี้ใช้ ทุกท่านต้องใช้
คือสูตรนี้เป็นสูตรตายตัวเลย
ใช่
เป็นหลักเลย
ใช่ เวลาช่างด้วยกันมาคุยกันเขาจะบอก เอ้า ลำตัวถ่านอะไร 9 ปุ๊บ โอเค รู้เรื่อง ลำตัวถ่านอะไร 10 โอเค รู้เรื่อง 9 ครึ่ง รู้เรื่อง คือมันดิ้นได้เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำผสมเยอะ มันดิ้นได้ตั้งแต่ เอ้า แล้ว 2.1 ล่ะ 2.02 ล่ะ มีผลหมดครับ เห็นไหมฮะ มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน
คือเอาสูตรนี้เป็นหลักแล้วก็
ใช่ ใช่ คุณจะดิ้นยังไงก็ได้ ผมว่ามีในคำถามในใจนะ ผมจะรอ เพราะว่าตัวนี้มันละเอียดมาก ละเอียด
ตัวแปรหลักเขาก็อยู่ที่ถ่าน
ครับ ถ่านเนี่ย มีอยู่ช่างท่านหนึ่ง ผมก็ไปรู้จักอยู่ ท่านก็ใช้การควบคุมความแรง